กลับสบายดีพี่น้องบ่ทุกคนทุกคนสมองสบอนเด้อที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านหัวขะยองหน้าบ้านหัวขะยอง
สบายดีปลาลุงกินข้าว
กินข้าวกัน
เมื่อยแห้งพี่น้อง
อุดมใจนะผมสบายดีป้าลุงมาได้กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
มาแต่หาหน่อไม้
อันอันเอออันนี้เลย
มาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยสบายดีป่ะลุง
อุดมใจเรา ไปทางอาจารย์กันเลยเนาะ
มาแต่หาหน่อไม้พากันหิวข้าวอ่ะ
อาหารการกินคือ
เราออกส่งได้
ตำมะหุงปิ้ง
ตั้งหุง
ตำมะฮุง
ไก่
ปิ้งไก่
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ
ของแซ่บ
แล้วหิวข้าวนี่
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาบ่
เราสร้าง ของอัน กลุ่มเครื่องอยู่นำเรา
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาเครื่องไปไปเครื่องนำเรา
หิวข้าวเอาไปให้เลย
กลุ่มเราไม่ได้เครื่อง เออ
เอาปลาทองนี่ไปขาย
มาเด้อฮะ อันอันนั้นใครก็
ลูกห้างเราสิสั่ง
โนโน
หึ
โน
ลูกมึงสิเกิดมาทางอุดมใจเถอะ
โอ้น้องไม่เหรอ
บอกว่าคันไปเอาเครื่อง
โบ
มากินข้าวเด้อ
มาแม่ฮะ
บัดน่ะบอก มาแม่ สวัสดีป่าลุง
กินข้าวพี่น้องตามมาหุงซีมือน้องน้องมิว
เอาเกลือยาหิวของห้าง
ตอนนี้
แซ่บเบิด
บ่ฮู้
ซีบีมจักหน่อยผมจะสิฮูจ้างฮูเข้ม
แม่น
เอายาวเฮา
เอาเข้าเฮาคือบ่เปิดอ่ะนะ
อ้าวของห้องมาเปิด พอแล้วคนหนึ่งขาวเพื่อ ขาวแล้วก็ห้อนหอน
กินเยอะๆของห้าง
ขาวห้อน
หาเอาใหม่ก็ได้ หมู่ไปฮอดลักหนึ่งมันก็
มันไป
โอ้ย
บ่ได้น้ำหมูหรอก
นี่แหละตัวไวแม่น
ไปมาหมู
เมื่อย เพื่อไปไวกว่าเฮา
มากระทินมาเสื่องไว้
<laughs>
มาพินเจียงไว้แล้ว
อันตรงออก
ก็คือมากินอ่ะ อันนี้ข้าวบักไก่กับเจ้านี่หิวแห้ง กินข้าวอยู่สุดหน่อยพี่น้อง
เลยสมลงค่ะ
วัวเราพูด ของเรา
อืมยังไงวะ
เอากินกินกินเอากิน มือกล้อง
มือกล้อง
มือกล้องบ่ชนมือกล้อง
มือกล้องอื้อน้ำลายเอือกเอือกอยู่
บ่หิวเอา
บ่ยืนมาได้นอเนาะ
ขาตั้งกล้องบ่มี เนี่ยตั้งไว้ห้องจ้ะ
บ่ยืนใส่ปากให้ได้บ่เนาะ
ครับดูดิ หนังมันนี่
อ่ะ อ่ะ
<laughs> ยืนมันยืนบักทินเนาะ
หนังมันนี่มันมันคุยยุบ อืม
ใช่ที่เขาแล้ว
อืม ครับอืมมือกล่องเอ้ย อืม
มือกล้องได้ ได้เฮ้ยมือกล้อง
มือกล้องก็อยากกันได้บาดนี่ หมุนก่อน
มือกล่องจนได้อิ่มพาไว้เลย หิวแฮง
สิเป็นลมบ่
เป็นอะไรตามมาหุงกะ
บ่
เริ่มแล้วแหละเริ่มหุ่งแล้วแหละ
บ่มีไฟตีบ่
อืม
บ่มีไฟตีอีกแซ่บหรือบ่แซ่บ
ยังอยู่เลย
ครับนะ
อย่าแม่งค่ะนี่อย่าเจาะเจาะแม่ย่างก็มาพูดกล้องไปจิ้มเหรอ มือกล้องชนมาไว้ บ้าเถื่อเขาอยากพูดจากคุณค่ะ
เบิ่งก็จอมอย่างเงี้ย
เป็นมือกล้องนะ
แล้วนี่ ข้าวน้ำมันใหญ่กว่ากันนะ
เป็นมือกล้อง
ไปเนาะสวัสดีพี่น้อง
ถ้ามีรถก็สิขี่รถนำผู้ละผู้ละหน่อย อือบ่ไหวเมื่อย
จำมาหุ่งเนาะ ที่มือน้องมิว
อร่อย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆเข้มๆบ่
ที่แซ่บเหมือนหิวขาว
บนหันนะเด้
พากันหิวขาวจนเมื่อยจนอยากจะบ่ฮอด
เราคุณยมอ่ะ
จับเสื้อเจ้าไว้
อิหยัง
เอาต้นบนทางเพื่อนอาหารเด้ อืม เออจับเสื้อหน่อยไว้
โอ้ยมันเปื้อนกับบ่ยอมลงอีก
เขาบอกเขาลงบอลแล้ววะอืมบ่ต้องลงกันได้เรา
เนาะนี่ยังมาพูดนี่เลย
ถ้าต้นบืนอย่างเดียว
ไม่ไม่ห้ามกินข้าวนะ
เนี่ยไปหาบักโนนเนาะ
ทางนี้บ่ได้ชน
เอาไว้ให้มันอันหนึ่ง
กินอย่างเดียวบ่ หิวข้าวแห้ง
กินแล้ว
ยัง
เอาไว้ให้มัน มันคงก็เดินหน่อยหนึ่งนะ อืมพอเจอหิวแหง
ถ่ายเยอะ ละ
นัวสม
พระราชอะไรมาเจ้า
เวลาตะบัง
พระราชมาหัวจะว้าว
พี่นี่แหละคันได้ไปหาหน่อไม้ยังคือกัน
น้ำน้ำมาคืนนะ
อือ คันได้ไปหาหน่อไม้มันแม่ตกตะพังห่วยแม่ตะละตะละตะละหมุนจุกจุกจุกกุมกุมไปเลยแล้ว พอเจอใส่หมุน
น้ำมาคืนหัวได้แล้วบ่
เอายังมุกอีกทางครับมาลงเนาะ
จะกว้างแล้วเนาะ
เข้ามางานเดินลบ
กินได้ทรายกันมันครึ่งไปอยู่มันไหลมันเจือดลง
ลงบนลงในปากอิสลาม
พอเจอตกตะพังหวย
ในระยะกัน
ส่งตัวนี้เนี่ยบอกฮอดเฮือนเพิ่นว่าแก้ถิ่ม พอมันขาดแห้ง
ตั้งกระสอบตั้งเอียงเว้ย
หน้าบ่
โอ้ย ไม่ดาวขึ้นได้หรอบ่โอ้ย
อาจจะรถใหม่
หลายรถใหม่
ซื้อรถก็ได้รถหลายแท้ซื้อรถใหม่แล้ว
อยู่แล้วมือภาพเดียวมือนั้น
สามคัน
นี่ถูกลุอีกวะ
อืมฝีมือน้องมิวนี่ แซ่บขนาด เอาออกไปที่อันหนึ่งเอาไปอีกโนอันหนึ่ง
เข้ม
เห็นไหม
อืมอิ่มละ
นิ้วขาวแห้ง
อืมอันที่เขาแห้งกินบุบบุบใส่อะไรก็อิ่มเลยนะ
เราแล้วจังว่าทราบว่าเข้ม
กินกินเงินอิ่มอิ่มบ่เค็มบ่
ตัวเองตั้มกันยังว่าเข้ม
อืม เจาะก็บ่ได้มาสั่งหายแล้ว
แมคโครเหรอนะ
บ่ให้ตีอันนั้นลงมาเป็น
น้องอ้อนออกเลย
ขนาดมันได้กินแล้วอ่ะ
มันจะขึ้นหูดัง กินข้าวแล้วแล้วก็คือมีแห้งเนี่ยไปได้ ห้องลงหัวแล้วมันมันบ่ได้แดดเด้มันมีป่าไม้หลาย
อืม
ไปละ
ช่องโมงละเมื่อ หานี่บอกก็ชั่วโมงดอก
ฮอดดะฮอดป่าพักหยาบ่
ว้าย พูนซ้ำตัวนี้ไปหอน้องเขียนผู้
อืม
ป่าพักแง่นะ
ขี่รถไปเอาเลย ไปเอาเลย
อยากได้อยากขี่รถไปเอาเลย
มันน่าจะขี่รถน้ำเลย บ่ไหว
ใช่จีเดี๋ยวน้ำจะเมื่อยอย่างเดียว
ป๊บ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 
เอาพื้นไปเอาผักอันผักกะหญ้าพี่น้อยจักมีแต่หัวแต่ห้าวจังไหนลงจังไหนอัน ไปไขหัวโอ้ยเพื่อสิฮอดป่าผักกะหญ้า เมื่อยหนึ่ง
ซื่อๆเพิ่นนี่ก็
ไกลเติบ
ชอบ ชอบออกชีวิไลผม
อืม
บอกว่า
เมื่อไปดีกว่าบ่
สะอันติดกับบัน
ถ้าอยากกิน
ถ้าเป็นย่างความท่านน่ะกับผู้ดีบัน
นาง กินอีกพวกห้าบุกิน เห็นแต่เขากิน
ผู้ดีบันหอยม่วงนะความท่านน่ะก็ดิ
สี่หายอด
บ้านของหนังน้อย
พันหนึ่งสองพัน
อืม อืม
นั่นนี่ที่เขายังเขาบ้านน้ำเย็นไม่ถูก
โอเคพี่น้อง อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์
กินเพื่อน
ส่องสาวบัวไลส่องบาวต้าส่องบาวลาน้อยเด้อเด้อพี่น้อง
คนละถ้วยไปแล้วก็
ป้าเด้อพี่น้อง
สีดำสีขาวเลย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายด
สบายดีพี่น้อง
ได้แล้ววันนี้
ี